อยากแต่งบ้านให้ดูหรู ต้องรู้จักแบรนด์ โอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของเฟอร์นิเจอร์ luxury แบรนด์ High-End ในราคาที่จับต้องได้มาถึงแล้ว กับการประมูลเฟอร์นิเจอร์แบรนด์ดัง ในราคาเปิดเพียงหลักพัน ในวันเสาร์ที่ 8 มีนาคม เวลา 10 โมงเป็นต้นไป เพื่อนๆรู้ไหมว่าเฟอร์นิเจอร์ก็มีแบรนด์ High-end เหมือนกับเสื้อผ้าและกระเป๋านะครับ นอกจากคุณภาพวัสดุฟังก์ชันการใช้งานที่ดีเยี่ยมแล้ว ก็ยังให้ความรู้สึกหรูหราดูมีรสนิยม ยกระดับให้บ้านมีความโดดเด่นไม่แพ้ใครอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์จาก Bernhardt ที่เน้นเฟอร์นิเจอร์โมเดิร์นคลาสสิกสุดหรูหรือแบรนด์เฟอร์นิเจอร์สไตล์โมเดิร์นมินิมอลที่ให้ความเรียบหรูแต่แอบแฝงวัสดุพรีเมียม ในการใช้งานอย่างแบรนด์ Karmeliet และ Calvin Klein ยังมีแบรนด์โซฟา Kevin Giamani ที่เน้นงานหนังแท้ สั่งทำปรับแต่งได้ตามใจ และแม้กระทั่งแบรนด์ของกระเป๋า High-end ระดับหนึ่งก็ยังทำเฟอร์นิเจอร์สุดหรูมาไว้ประดับบ้านยกระดับความมีสไตล์อย่าง Hermès และ Fidik ถ้าพูดถึงแบรนด์ฟูกสุดหรูเหมือนนอนอยู่บนปุยเมฆก็ต้อง Omas หรือถ้าชอบเก้าอี้ปรับนอน นั่งสบายสุดไฮโซและโด่งดังต้อง La-Z-Boy แบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าสุดหรูที่เหมาะกับคน cool ๆต้อง Smeg สุขภัณฑ์เกรดพรีเมียมที่ดูหรูหราสุดต้อง Kohler และเก้าอี้ทำงานเพื่อสุขภาพก็ต้อง Herman Miller และอื่นๆอีกมากมาย ที่บ้านหลักร้อยกว่าล้านเขาใช้กันนะครับ ตอนนี้ร้าน 777เฟอร์นิเจอร์มือ 2 ก็ได้รวบรวมแบรนด์ High-end เหล่านี้มาให้ลูกค้าได้ร่วมประมูลแล้ว มีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยครับ เริ่มจากแบรนด์ Bernhardt กันก่อนเลย นี่คือชุดโต๊ะบาร์ไม้นอก4ที่นั่งจาก Bernhardt สุดยอดแบรนด์ High-end ที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและโมเดิร์นพร้อมรายละเอียดที่ประณีตบอกก่อนครับ ราคามือหนึ่งแค่เก้าอี้ตัวเดียวก็150,000แล้วครับ แต่ทางร้านก็เปิดราคาทางชุดนี้แค่ 45,000 บาทเท่านั้น ถ้าพูดถึงสภาพนี่ผมให้ 90%เลย ยังสวยและใหม่มาก ต่อด้วยโต๊ะทำงานบุหนัง ดีไซน์สุดคลาสสิก มือหนึ่งมี 300,000 กว่าบาท ไปพร้อมทั้งชุดแบบนี้ ในราคาเปิดที่ 30,000 บาทเท่านั้น ยังมีโต๊ะทำงานตัวนี้ ราคาเริ่มต้นที่ 25,000 บาท ดูคลาสสิกและหรูหราสุดๆ ราคามือหนึ่งก็ไม่ธรรมดา มีเป็นแสนแน่นอนครับ ส่วนเตียงรายการนี้จากเวลลี่อาเลนงานออกแบบเตียงเหล็กดัดสไตล์วินเทจสุดหรู ราคามือหนึ่งราวๆ 200,000 บาท โดยทางร้านก็เปิดราคาเพียง 10 แบงค์ใบเทาเท่านั้น แถมได้ไปพร้อมฟูกเลยนะครับ หรือจะเป็นเก้าอี้ตัวนี้จากแบรนด์ La-Z-Boy ที่โด่งดังเรื่องเก้าอี้นั่งพักผ่อนที่เน้นความสบาย และฟังก์ชันปรับเอนในราคาเปิดที่ 7,000 บาทเท่านั้น มือหนึ่งก็มีราวๆ 40,000 บาทครับ ส่วนตู้ข้างเตียงจากแบรนด์ Calvin Klein ที่เน้นความเรียบง่ายแบบมินิมอลที่แฝงความพรีเมียม รับไปเลย 2 ตัวที่ราคาเปิด 4,000 บาทครับ ต่อด้วยโคมไฟตั้งโต๊ะรายการนี้ดูแพงมาก ได้ไปทั้งคู่เหมือนกัน เพิ่มความหรูหราในราคาเริ่มต้นเพียง 3 แบงค์ใบเทาเท่านั้นเอง และถ้าพูดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ High-end ต้อง Smeg เครื่องใช้ไฟฟ้าดีไซน์ย้อนยุคที่ผสมผสานกับเทคโนโลยีทันสมัย อย่างตัวนี้มือหนึ่งเกือบแสนเลยนะครับ ทางร้านก็เปิดราคาเพียง 30,000 บาทเท่านั้น ตู้คอนโซลที่เห็นอยู่แบรนด์ Iron Design จากดูไบเพิ่มความหรูหรา มีสไตล์ ในราคาเปิดเพียง 15,000 บาท บอกก่อนนะครับ มือหนึ่งมีราวๆ 60,000 บาทเลย ส่วนนี่ armchair หมุนได้จากแบรนด์ Baller by Deca ราคามือหนึ่งก็ไม่ธรรมดา มีเป็นแสนอีกแน่นอน แต่ร้านก็เปิดราคาเพียง 10,000 บาทเท่านั้นครับ ยังมีโซฟาจาก Jonathan Adler เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านที่ดูสดใส ดีไซน์ดูพรีเมียม ไม่ต้องพูดถึงราคามือหนึ่ง มีถึง 200,000 บาทแน่ ๆ แต่เพื่อนๆ สามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเริ่มต้นเพียง 25,000 บาทเท่านั้น เรายังมีโซฟา L จากเควินจีออมานี่โซฟาหรูหราที่ต้องสั่งทำเน้นงานหนังแท้ และดีไซน์ที่ปรับแต่งได้ ตัวนี้จะเป็นหนังแท้สีน้ำตาล ดูคลาสสิกมากๆ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหนังแท้สีดำ ดึงดูดตา และเพิ่มความโมเดิร์นได้มากขึ้น ทั้ง 2 ตัวนี้จะยกระดับบ้านสุดหรูให้เพื่อนๆ ในราคาเปิดที่ 15,000 บาท ราคาดีมากๆ ห้ามพลาดเลยครับ นอกจากนี้เรายังมีอ่างอาบน้ำจากแบรนด์โคเลอร์ อ่างน้ำวนจากแบรนด์คลาส โต๊ะอเนกประสงค์ ทรงหีบใส่ของ ตู้คอนโซล โคมไฟตั้งพื้นที่หลากหลาย ชุด armchair จากแบรนด์คามาลิก หรือจะเป็นเก้าอี้นวด และไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ประมูลได้ง่ายๆ ถ้าไม่อยากพลาดเพียงสแกน QR code และแอดไลน์ไว้ได้เลย หากต้องการประมูลเฟอร์นิเจอร์เหล่านี้ไม่ยากเลยครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ ใครที่สนใจอยากที่จะเข้าร่วมประมูลกับทางร้าน เพียงสแกน QR code เพื่อเข้ากลุ่มมารอได้เลยครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจ สามารถทักแชทถามแอดมินได้เลย